คำเตือน ช่องรายการนี้อาจก่อให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและสตรีมีครรภ์ หากท่านที่รับชมและรับฟังควรมีผู้ใหญ่และกำนันที่ไม่ดูดกัญชาให้คำปรึกษาอย่างมีสติตลอดเวลา ผู้ชมควรมีจักรยานในการรับชม ปลกรุณากดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ เจ๊เจ๊เฮายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีสถานที่มาแนะนำกันอีกแล้วทุกคน และนี่คือพระธาตุบ้านป่าหมาก หมู่บ้านที่ฉันเอง
ประตูค่ะทุกคน
และทางซ้ายมือนะคะก็จะมีวัดและชุมชนนะคะ คือมองรอบๆก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ทุ่งนาต่างๆ มากมายคือดีมากนะคะทุกคน แนะนำนะคะ ถ้ามาช่วงนี้ก็คือดีมากทุกคนเป็นช่วงที่แบบกำลังทำนากันนะคะปลูกข้าวค่ะ คือดีมาก
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังอยู่ที่พระธาตุป่าหมาก
เสร็จแล้วก็เดินปิ๊กลงไปจ้า ก็คือทางมันก็ยังดีนะคะ ทุกคนไม่ได้ลื่นเด้อ และนี่ก็คือทางลงนะคะ ทุกคนก็คือ number one มาก และนี่ก็คือบรรยากาศชุมชนในหมู่บ้านนะคะ
ลอยถึงฟ้า
ทุกคน ก็คืออยากจะบอกที่หมู่บ้านน่ะมีวัดอยู่สองวัดนะคะ คือวัดด้านบนกับวัดด้านล่าง ก็คือวัดด้านล่างก็ number one เหมือนกันนะคะ
คน
ทุกคน ก็คือเด็กๆกำลังกลับมาจากโรงเรียนจ้าบริพัตรนั่นเอง
บ่รวยบ่จน
อีเจนจะชนไก่แล้วค่ะทุกคน
บ่เป็นคนสม
นี่ก็คือทางขึ้นค่ะ ซึ่งหมู่บ้านป่าหมากนะคะ ก็จะมี
เกิด
ป่าหมากแล้วก็หนองปลาค่ะ บรรยากาศก็คือดีอะ
บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านที่อยู่กลางไผ่มุงด้วยใบตองตึง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ซึ่งหมู่บ้านป่าหมากก็จะมีสองที่ด้วยกันแหละมีป่าหมากแล้วก็หนองปลาเนาะทุกคน
สู่ชอบเพลงฝรั่ง
ก็คือนี่ใกล้ถึงแล
ขายชอบฟังเสียงซึ้ง
้ว ซึ่งหนองปลาก็เป็นอีกชุมชน
ตึงตึงตะตึงตึง
ยอมเล็กๆของบ้านป่าหมากนะคะ นั่นคือบ้านของน้องพอเจจ้า number one คือรถบ้านนางก็เยอะเนาะ
คดีเสียงก้นไกล
ซึ่งบ้านฉันถึงแล้วจ้า
บ้านบนดอยบ่มีแสงส
สุดท้ายนี้นะคะก็เอาใหญ่มาฝากค่ะก็อย่าลืมกดีไลค์กดแชร์
บ่มีทีวี
กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
บ่มีน้ำประปา
บ๊ายบาย
บ่มีห้องนั่ง